ตอนนี้ก็คือบรรยากาศตอนเช้านะคะ ประมาณ9โมง เช้า อากาศแจ่มใสมาก วันนี้เราจะเดินไป Half Moon Beach กันนะคะทุกคน เพราะว่ามันห่างจากตรงนี้ประมาณแค่ไม่กี่โลเอง ดูหน้าดีดำเลย ตอนนี้เรากำลังไป Half Moon Beach กันนะคะทุกคน <laughs> นักขนของ Yeah.
I feel like I'm in the jungle.
Yeah.
Hiking, have a lot of shade. Good activity.
Yes.
For sun good.
ตอนนี้ยังไม่ถึง Half Moon Beach เลยทุกคน ทางที่นี่งงมาก เขียวดีจัง เราหาทางไม่เจองงมาก ตอนนี้เราก็เดินกลับกันแล้ว วิวสวยมากเลยตรงนี้ สิอุ้ยนี่กล้องไม่ชัดอะ
Careful here.
Yeah.
See?
โอ้ น่ากลัวมาก
Careful.
เข้ามาแอน Yes, thank you. ตอนนี้เราก็กลับมา camping ของเราแล้วนะคะ เฮ้ย นิกกี้ อันนั้นคือแคมป์ของเราเห็นไหม เดี๋ยวซูมให้ดู
He's like,
แล้วก็มี เพื่อนอยู่ตรงนี้
why you my spot?
ตอนนี้คุณนิกกี้กำลังจะไปเอา ที่เราลองนอนอะเอามาเล่นน้ำดูซิมันจะสำเร็จไหม <laughs> น้อง น้ำใสมากทุกคน วันนี้จะลงเล่นน้ำ เมื่อวานลงไปแล้ว
I
วันนี้คือ day 2
think I need your help.
น้ำยางแล้วข้ามมาแล้วค่ะ อุ้ยน้อง น้องอยู่ น้ำใสมากดูสิ ความน้ำนั้น ทางเดินก็จะลำบากหน่อยๆ แต่ก็ไม่ลำบากมากหรอก ข้างกัน น้องไปแล้วจ้า น้องกลัว นี่มันตัวเดิมเมื่อวานที่เราถ่ายวิดีโอนี่ใช่ bye bye human Day 2 camping ไม่ใช่ Day 2 สิวันนี้กลับแล้วเพราะว่าอาหารหมด นี่ก็เอามาใช้แล้วนะคะ ใช้นอนไม่ได้อย่างเดียวนะทุกคน เขาจะขึง <laughs> ว้าวน้ำใสมาก โอ้ Oh my god มัดมัด <laughs> เราจะเล่นน้ำตรงนี้กันนะคะ กระโดด ว้าวบรรยากาศดีมาก น้อง รูปจากมุมสูงกันมา <laughs> ตอนนี้เราขึ้นมาสำรวจข้างบนนะคะ นิกกี้รออยู่ข้างล่างดูดิ กิ่งไม้เยอะมาก ไม่ใช่กิ่งไม้เดี๋ยวเป็นตอไม้ต้นไม้ที่ตายแล้ว เห็นน้ำชัดมากเลยตรงนี้ นี่คุณนิกกี้พยายามขึ้นมาข้างบนนะคะ ลำบากยากเย็นนะ วิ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 ฝรั่งลงมา
Go, go.
อุ้ย
I can get my own chip. Oi, oi, oi,
โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 
Your face.
แล้ว อุ๊ย เจ็บ ตอนนี้เราติดกับดักแล้วนะคะ
You let me go alone? Okay, goodbye, Speed World.
You sure? You sure?
Why you leave me?
I'm not going with you. You sure?
You have your phone?
Yeah. พัง พัง พังแน่ๆเลยนี่ ว้าว นี่เราก็กำลังกลับขึ้นเรือกันแล้วนะคะ จากเราเล่นเสร็จนะคะ เราก็ต้องขนกลับ แล้วคือไม่ได้ใส่รองเท้ามาแล้วต้องแบกกลับกันดู โอ้ย แล้วก็ร้อนด้วยดูสิ แดดโคตรแรงอ่ะ อันนี้ที่เรามาเมื่อกี้